ตึก onebangkok ถนนสีลมพระรามสี่ทำสถิติไว้
สิ
สามหมื่น กว่าคิว
แล้วอย่างรถที่มาเนี่ยคันหนึ่งปูนกี่คิวอะครับอย่างคัน ซี แพ็ค เนี่ย
ปกติแล้วเต็มคันเนี่ยเขาจะอยู่ที่ห้าคิว
อ่ะเต็มคัน ห้าคิว
สำหรับวันนี้แปดสิบห้าคิวคือสิบเจ็ดคัน
แปดสิบห้า แปดสิบห้าคิวนี่ประมาณวันวันหนึ่งเสร็จพอดีใช่ไหมครับประมาณ
ปกติสามารถเทมากกว่านี้น้อยกว่านี้ให้เสร็จหนึ่งวันได้ครับ ตึก onebangkok
อ่า
อยู่ตรงแถวสีลมถนนสีลมพระรามสี่อ่ะ
สี อ๋อสีลมพระรามสี่ครับ
ตึก onebangkok ทำสถิติไว้ สามหมื่น กว่าคิว เพื่อนๆผมก็เทกันอยู่ที่นั่น มันสำคัญที่วิธีการเทครับ
อืม
เขาเทหลายๆจุดพร้อมกัน และคนจำนวนมหาศาล
อ่าคนคนงานเยอะ
ใช้เครื่องจักรอำนวยความสะดวกในการเทครับ
อ๋อ
ใช้ปั๊มใช้เครนใช้อะไรแล้วแต่จุดนั้นมันสะดวกแบบไหน
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาเท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จ เราสมมุติเราคิดว่า สองหมื่นสี่พัน คิวก็ได้ง่ายๆ
อ่าอ่าอ่าอ๋อโอเคโอเค
แสดงว่าชั่วโมงเราชั่วโมงหนึ่งอะเขาพันคิว
อืม
ทุกหกนาทีอะหกนาทีมันคือ หนึ่งในสิบส่วนของหกสิบนาที ทุกหกนาทีเขาเทร้อยคิว
อ่า
ก็แสดงว่าถ้าเขาเทรถคันห้าคิว แสดงว่า ยี่สิบจุดยี่สิบ คันเทพร้อมๆกัน
อ๋อมาเทพร้อมกันยี่สิบคัน
นั่นนั่นคือวิธีที่เขาคิด
ครับ
ว่าเขาจะทำให้ได้เนี่ย ในการเทเยอะเขาก็ต้องวางแผนอย่างนั้น
อืมอืม
เหมือนอันเนี้ยถ้าจะเทแป๊บเดียวก็ต้องคนจำนวนมาก
อืม
พร้อมมาปาดปูนแล้วก็ที่พร้อมแล้วก็คอนกรีตก็มายืนเรียงกันเลยครับ
อืม
มันก็สามารถทำได้เยอะครับ
อืม